สวัสดีครับกิตติ ThaiTime Channel ครับชี้เป้าซื้อบ้านลุงนัทอีกแล้วครับอยุธยาครับนี่ ข้างหลังผมครับบ้านไซส์ขนาดสามเมตรลึกเจ็ดเมตรยี่สิบเอ็ดตารางเมตรนะครับ มีระเบียงมีห้องนอนมีห้องน้ำนะครับนี่วางหัวไร่ปลายนาทำที่อยู่อาศัยเอาไปจัดสวนนะครับซื้อถวายพระทำกุฏิพระเอาได้หมดเลยครับท่านผู้ชมเอาไปที่อยู่อาศัยแล้วกันนะฮะจัดสวนก็ได้ทำสำนักงานก็ได้โอเคครับบ้านทรง โอ้โหนี่เขาเรียกว่าทรงอะไร ทรงมะลิลานะฮะทรงมะลิลานะครับมีรางเข้ที่หน้าระเบียงด้วยครับ นะฮะเดี๋ยวเราไปดูบ้านลุงนัทนะครับนะใครอยากได้โทรหาลุงนัทครับบอกว่าดูคลิปมาจากกิตตินะครับเดี๋ยวลุงนัทลดให้อีกไปดูบ้านครับ นี่ฮะท่านผู้ชมบ้านลุงนัทเสร็จใหม่ๆอีกหลังนึงครับเป็นหลังไซส์เล็กนะฮะหลังนี้นะครับ ขนาดยี่สิบเอ็ดตารางเมตรนะครับหน้ากว้างสามเมตรลึกเจ็ดเมตร นะฮะ ฝุ่นจับนิดหน่อยนะฮะเดี๋ยวเขาจะขัดพื้นแล้วก็ลงสีให้ไม่ต้องห่วงครับ หลังคานะครับนี่นะฮะบ้านทรง มะลิซ้อนมะลิลาครับ นะ โอเคนะครับนี่ฮะสามขั้นบันไดมีรถจอดนิดหน่อย นะครับ นี่คือฝั่งด้านข้างนะครับฝาตีแนวนอนนะครับกระจก หน้าต่างเล่นด้วยกระจก นี่นะฮะ ใครอยากได้บ้านหลังไซส์ขนาดนี้นะครับบ้านลุงนัทนะครับ ยังทำบ้านอยู่นะครับลูกค้าคนไหนสนใจก็โทรมาสอบถามลุงนัทได้ เวลาต่อรองลุงนัทก็บอกว่าดูคลิปมาจากกิตินะฮะ ดูมาจากคลิปวิดีโอเดี๋ยวลุงนัทลดให้นะครับ มุมนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะครับนี่ฮะมีบานกระทุ้งอยู่ นี่ เดี๋ยวเยี่ยมชมภายในนิดหนึ่งครับ นี่ฮะระเบียงนี่ หนึ่งเมตรห้าสิบนะครับระเบียงหน้านะครับหนึ่งเมตรห้าสิบ นี่เดี๋ยวเราไปเยี่ยมชมภายใน สามขั้นบันไดนะครับฝุ่นจับนิดหน่อยครับเดี๋ยวลงสีให้ใหม่อยู่แล้วครับไม่ต้องห่วงครับ นี่ด้านหน้าฮะ นี้ประตูทางเข้านะครับหน้าบ้านนะฮะเป็นประตูบานสไลด์นะฮะ แต่สไลด์บานเดียวนะครับสไลด์บานเดียว นี่สไลด์ออกมาด้านข้างแบบนี้นะครับโอ้โหกว้างขวางนะครับหลังนี้ครับ นี่ท่านผู้ชมดู นี่ฮะบรรยากาศภายในห้องครับ ระบบไฟติดตั้งไว้เรียบร้อยแล้วท่านผู้ชมนะ ทำฟงทำไฟให้เรียบร้อยแล้วครับ นี่นะฮะมีการบิวด้วยนะฮะบิวด้วยนะครับตรงนี้บิวหน้าห้องด้วย นี่มีการกั้นห้องให้อย่างดีครับ หน้าต่างไปข้างหลังด้วยนะครับท่านผู้ชมนี่ ห้องน้ำมีต่างระดับอยู่นิดนึงนะครับเพื่อให้มันไม่น้ำกระเด็นขึ้นมาบนพื้น นี่ฮะตีสมาร์ทบอร์ดไว้แล้วครับท่านผู้ชม ตีสมาร์ทบอร์ดไว้ นะครับ พร้อมปูกระเบื้องนะครับ บ้านสวยครับบ้านลุงนัทกับบ้านสวย หากใครอยากได้แบบนี้นะครับเอาไว้วางหัวไร่ปลายนา เอาไปทำที่อยู่อาศัย นะครับเอาไปจัดสวนเอาไปทำสำนักงานเอาไปทำ กุฏิอ่ะได้หมดเลยครับระบบไฟพร้อมเลยครับบ้านลุงนัทนะฮะ นี่ นะครับพื้นที่ครับสามคูณเจ็ด เจ็ดสามยี่สิบเอ็ดนะครับใครอยากได้แบบนี้นะครับโครงการลุงนัทนะครับราคาสามแสนบาท บอกว่าดูคลิปไปจากกิติเดี๋ยวลุงนัทลดให้อีกอันนี้กิติไปก่อนนะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับสวัสดีครับ